โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับนะครับอยู่ในเกม LINERangers นะครับผม ในวันนี้นะครับเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์จาก จี เอ็ม นะครับผมในเกม LINERangers นี้ คือบินทั้ง สิบสาม ชนิดมันเข้าตู้เฉยเฮ้ยเพื่อนแล้วคือบินดุมันมาด้วยเอ้ยแล้วพวกเกียร์มีอะไรไหมเอาเกียร์ไม่น่าจะมีนะครับผม โอ้โหเรื่องนี้ผมต้องจัดหมดเลยป่ะโอ้โห เอาเลยละกันไปลุย ขอหน่อยเหอะบินดุถ้าพูดมานะ ไอดีผมโคตรแบบทะลุเป้าอ่ะเอาจริงๆเลย เออบอสอะไรก็บอสเถอะเจอบินไม่ไหวหรอก จังหวะนี้โบเฮ้ย ซานต้าป่องไฟเลยเหรอ มันยังไม่ค่อยใช่ว่ะตัวนี้ว่ะมันยังไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ว่ะตัวนี้ว่ะ โอเคครับผมอุ๊ยตัวแรกเปิดมาก็แสงแล้วว่ะมา พูดเอาหน่อยพูดเพื่อนโอ้โหตามหามานานแล้ว เออเอาหน่อยเพื่อนพูดพูดซานต้าโคนี่นะเออมาหน่อยเฮ้ยเพื่อนมาหน่อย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 เบโอ้โหไอเอ็ดเวิร์ดมึงมาอีกแล้วเพื่อนเออไม่ใช่ ไม่เอาตัวนี้ อุ้ยแต่ว่าตัวนี้ก็ดีป่ะวะเดี๋ยวผมขออัน skill ก่อน อุ้ยอะไรวะเนี่ย กวางเรนเดียร์อ๋ออัญเชิญกวางเรนเดียร์มาเหรอเฮ้ยดีหรือเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับผมแต่ว่าต้องการตัวนี้สุดๆเลยอะ โคนี่ผู้ซานต้านะครับผมมา เหมือนว่าแสงมืดจะไม่มาแล้วเหรอโอ้โหเอาดีๆเพื่อนไม่มาแล้วเหรอ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเฮ้ยเพื่อนมา ขอดีๆขอดีๆหน่อยเออ พูดมาเกิดโบโอ้โหเรือเป็ดโคนี่ผมเห็นคนเปิดห้าตั๋วสิบตั๋วได้โอ้โหจะรั่วเลย ผมโดนไปแล้วสิบตั๋วนะจังหวะนี้นะสิบห้าตั๋วละมาตั๋วที่ยี่สิบเราเอาหมดเราใส่หมดกล่องแล้วไปดีลองด้วยเราจะไปดีลองกันด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่กลัวนะเพราะผมมีดาวตกอยู่นะตอนนี้ไม่รู้ว่าดาวตกเนี่ยจะ จะ drop โคไอตั๋วกาชาให้ผมเท่าไหร่นะครับผมมา ชี้โอ้โหไอแกะว่ะไอแกะว่ะมึงไม่ใช่แล้วเพื่อนเฮ้ยเกินไปละมันเกินไปละ ผมใส่สุดเลยจังหวะเนี้ย เพราะว่าโคนี่บินดุบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตราย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนเฮ้ย แล้วไงต่อโอ้โหบัลเล่ลีอามาทุกคลิปมาทุก อี พี เออ โอ้โห แม่งหนักแล้วตอนนี้กูหนักแล้วเพื่อนเฮ้ยเกินไป โอเคไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าตั๋วกาชาเนี่ยเราสามารถเก็บใหม่ได้แต่ผมจะไม่เอาลงรูบี้นะโบโอ้โหบัลเล่ลีอาร์ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง เฮ้ย บัลเล่ลีอาร์ เอ็กซ์ ทู เฉย โอ้โห เพื่อนให้หน่อยให้กันหน่อยเพื่อน เออ ไม่มีตัวไหนจะดีเท่าพูดอีกแล้วนะในในปัตตภีนี้ มาหน่อยเบโอ้โหดัมปี้บุตรชายแห่งมังกร โอ้ยไม่เอาดิเพื่อนเอ้ยมันอุ้ยมันมีมืดด้วยนี่หว่าเออแสงมืดเลยนี่หว่าตัวบินอะ คือรวมบินเลยอะเอออะ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปดีรองก่อนละกันนะครับผมแต่ขอไปดูส่องส่องไอตัวนี้หน่อยเว้ยเอ้ยมาถึงตัวแรกมันได้เลยเว้ยนี่เว้ยซานต้าป่องไฟว่ะเฮ้ย เออ โอเคครับผมก็เดี๋ยวโห skill มันคือ เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มอัตราการหลบหลีกเพิ่มอัตราหลบทักษะอ๋อ อัญเชิญเลนกวางเรนเดียร์แล้วก็ ไม่โดนพายุทอร์นาโดนะหรือโดนวะเออน่าจะไม่โดนนะครับผมเอ้ยเดี๋ยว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 ต้องต้องต้องคำนวณดูว่าจะเอามาเล่นหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวไปขอตัดไปที่ ไอ ดี รองก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคน แล้วก็ตัดมาใน ไอ ดี รองนะครับผม ไอ ดี วี สิบ นะครับผมมา ตอนนี้ตั๋วกาชามีน้อยมากนะครับผมมีเจ็ดสิบกว่าใบป่ะ เจ็ดสิบหกใบนะครับผมเดี๋ยว ผมเนี่ยขอไปรับใน part ก่อนละกันนะครับผม part อีกห้า ห้าตั๋วก็จะเป็นแปดสิบตั๋วกาชา ผมขอโดนมันหน่อยนะครับผมถ้า ถ้าคือแปดสิบตั๋วกับอีกร้อยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอีกนะ ไอ ดี หลักนะถ้าไม่มาก็คือผมไม่เอาแล้วเดี๋ยวในดาวตกเนี่ยผมจะรอ collabo เลยนะเออไม่เป็นไรพูดไม่เป็นไรหรอก คือเราได้เจอกันมันก็ดีแล้วผมได้ลองได้ลุ้นได้ลองมันก็ดีแล้วแต่ถ้ามันไม่ออกก็แล้วแต่โชคชะตาละกันนะครับผมถ้าไม่มาก็อืมก็ตามนั้นตามสูตรถ้าไม่มาก็เราก็ต้องยอมแพ้นะครับผมโอเค แล้วเมื่อกี้เหมือนเกิดอาการเกมหมุนเพราะว่าบินดุเข้าไงจังหวะนี้คนก็รู้มันเปิดเลยดิเพื่อนมาขออีกรอบนึงเพื่อนมา เอาหน่อยเฮ้ยเพื่อนบินดุเฮ้ยบินดุมาให้ผมหน่อยได้ไหม เออผมลงทุนกับคุณหมดเลยนะจังหวะนี้หมดหน้าตักอะหมดหน้าตักกับเพื่อนโอ้โหคนบิดลูกโป่งเฮ้ยโคนี่ โคนี่มาทุกรอบแต่ไม่ใช่โคนี่บินดุอ่ะดิเพื่อนไม่ใช่โคนี่พูดอะดิ เอาหน่อยเฮ้ย ผมดองตู่กาชงกาชามา เพื่อมาล่าบอสแต่บินมันมาโอ้โหผ้าคลุมชมพู บินมาเราก็จัดดิเพื่อนรอรออะไรอ่ะ เออเหมือนแสงมืดจะไม่มาแล้วหรอโอ้โหเซ็งเลยว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวมันก็มาอีกแหละเชื่อผมดิ เดี๋ยวมันก็มาอีกแหละเพื่อนโอ้โหเทพีทองคำ โอเค ไม่รู้ว่ามาหรือไม่มานะแสงมืดต้องไปดูช่องอื่นนะเพราะช่องผมไม่รู้ผมเน้นสุ่มอย่างเดียวนะครับผมมา <laughs> เอาหน่อยเฮ้ยเพื่อนเปิดกบมาแบบนี้ขอพูดได้ไหม พูดโคนี่พูดโค นี่โอ้โหดาวินชี ดาวินชีแซลลี่ตัวก๊อปตัวเทพโนหนึ่งปัตตภีแต่ไม่ใช่มันที่ผมต้องการไง เอาหน่อยดิเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกูกุมขมับแล้วตอนเนี้ย กุมขมับจัดเลยเนี่ยเฮ้ย มาหน่อย มาหน่อยโอ้โหหัวขโมยบราวนะครับผมยังไม่ใช่ว่ะเพื่อน แล้วเราพักเบรกนะครับผมเออเราพักเบรก เออเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปนึงนะ โอ้ย เคยดีลองผมมันมันก็มันก็สวยอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นไอ้บาวช้างก็สวยเลยแหละจังหวะเนี้ยมา ไปกันต่อนะครับผมพอคือช้างเนี่ยขาดอีกขาดกบอีกห้าตัวมั้งห้าห้าหรือสี่ตัวแหละจำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็จะผมจะปั้นเป็นเก้าดาวเป็นตัวแรกนะครับผมเออก็ถือว่า ไอ ดี ผมก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมมา มาหน่อยเฮ้ยเพื่อนเบะโอ้โหบอสจระเข้ ไม่ใช่ตัวนี้เพื่อน โอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมเนี่ยขอพักเบรก เออโหไม่มาเลยแสงมืดไม่มาเลยตัวบินไม่มาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะ เออเดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัดภาพไปที่ ไอ ดี หลักก่อนเลยละกันนะเพราะว่า ไอ ดี หลักเนี่ย มันเลือดร้อนมันอยากมันอยากจะชนมันอยากจะฟัดกันแล้วไงจังหวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัดไปที่ ไอ ดี หลักก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคน ผมลองมาคิดๆดูแล้วผมใส่หมดเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยไป ไอ ดี หลักทีเดียวนะครับผมมา ใส่แม่งให้หมดเลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่เลยคือ skip แม่งเลยมาดิ skip แม่งให้หมดหมดตัวโอ้โหเลือเป็ด skip โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง skip ไปโอ้โหพิโก้ลิมสะ skip ไปโอ้โหโอมายมมาทูมาโลกอะไรโอ้ยโอ้คือมุนแล้วตอนนี้เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาดี โอ้โหแป๊บนึงกูหนักจัดแม่งหนักจัดเพื่อนเฮ้ย ไม่มาเลย โอ้โหไม่มาเลยเพื่อนโอ้โหลูกเสือเมอรี่ ไม่มาเลยอ่ะ โหเจ็ดแปดสิบใบไม่มาเลย โอ้ยกูกุมขมับแล้วเพื่อนตอนเนี้ยเอ้ย มันเกินไป จี เอ็ม โอเค โอ้โหโบโอ้โหได้หมากลุกอยากได้บินไม่ใช่การบินเพื่อนเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยเฮ้ย จี เอ็ม อยากได้บินเพื่อนไม่ใช่อยากได้การบินเพื่อนเอาหน่อยเฮ้ย สิบตัวสุดท้ายนะ ไม่มาก็ถือว่าเราก็เสียเสียเลยแหละเราเสียจัดเลยแหละโอ้โหบาวพเนจร โอ้โห สุดท้ายแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวตัดไปที่ไอดีหลักนะสุดท้ายนี้แล้วจังหวะนี้มาแบบนี้แล้วยังไง โบโอหมูป่าโอเค very good หมดเติดโอเคเดี๋ยวเรารอดาวตกแล้วเดี๋ยวเราค่อยรอโคลาโบเลยไอดีนี้ เรียบร้อยเลยชีวิตผม แล้วก็ตัดมาที่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักนะครับผมในจังหวะนี้ยังไงอีกร้อยกว่าตั๋วร้อยยี่สิบตั๋วเราใส่หมดเลยละกันนะครับผม ดงดองอะไรกันผมไม่รู้จัก โอ้โหแดนนิสมูริโล <laughs> แดนนิสแม่งมาได้ยังไงวะ เฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเฮ้ย คือแม่งเกินไปอ่ะจริงนะเว้ยเพื่อน เอาหน่อยเฮ้ย โบมึงอีกแล้วเหรอเพื่อนโอ้ยเกาหัวแล้วเกาหัวแล้วตอนนี้ ซานต้าป่องไฟมาสองเพื่อน โอ้ย มามาหน่อยมาหน่อยเฮ้ย โอ้ตัวที่สองนะครับผมไอซานต้าเมื่อกี้ โอ้โห เพื่อน เอาเมื่อกี้ผมต้องขอตัดว่ามีคนเม้นได้ซันเซตนะเมื่อกี้นะเออโอ้โหมีคนเม้นมาแล้วมันแจ้งเตือนมานะโอ้โหเรียบร้อยเลยผมโอ้โหอะไรวันนี้ วันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงๆว่ะคนดูเฮ้ย มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย โอ้โหลีโอนาเจ็ดดาวเพื่อนคิดอะไรอยู่ถามหน่อยคิดอะไรอยู่ คือไอดีไอดีหลักผมถ้าได้พูดมานะบอกเลยไม่มีอะไรจะเกิดมากกว่านี้อีกแล้วอ่ะพูดตรงเลย เชโอ้โหเอ็ดเวิร์ดอีมึงมายันจะทั้งบินอ่ะเอ็ดเวิร์ดเพื่อน rate drop มันเท่าไหร่วะผมดูก่อนนะ rate drop โคนี่พูด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเออ ทำไมมันไม่มาเลยเพื่อน โอ้ยหนักอ่ะแม่งหนักจัดแล้วตอนเนี้ย โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อ ลุยกันต่อลุยโอ้โหโคนี่เล่นน้ำ โอเคเราจะไม่ถอยเราจะลุยอย่างเดียวเลยนะ เพราะเพราะว่าตั๋วกาชาเนี่ยมันเก็บได้ใหม่แต่ว่ารูบี้เนี่ยผมจะไม่ยอมเสียแน่นอนนะครับผม โอ้โหรถเข็นเด็กน้อยเพื่อนบ้าหรือเปล่าวะ โอเคใครที่ดูคลิปนี้ก็ดูไว้นะ แต่แต่ว่า rate แตกอะมันก็มีจริงเออมันก็มีจริงไอ rate แตกอะเออ โบเอ้ย เบลล่าเพื่อนตัวนี้ดีป่ะผมเห็นเป็นอันดับสองเลยป่ะวะไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้ดู เออดีป่ะวะคนดูคอมเมนต์บอกกันทีไอเบลล่าเพื่อนเบลล่าลาตีเลนลานีอะไรอะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่า เออ ไม่รู้โอ้โหมือคีย์บอร์ดโคนี่โคนี่มาโคตรบ่อยแต่ไม่ใช่โคนี่บินไงเพื่อนมันเป็นโคนี่อื่นๆนะโคนี่เล่นน้ำโคนี่อะไรบ้างโอ้เต็มตามไปหมด เออ โอ้โหเลื่อนน้ำแข็งแซลลี่ไม่ใช่ จี เอ็ม อะไรของคุณวะ drop หน่อยเพื่อน drop หน่อยร้อยกว่าตัวแล้วไม่มาเลย จะร้องไห้แล้วเฮ้ยเพื่อน มึงอีกแล้วเหรอไอซานต้า โอ้ย มันอีกแล้วซานต้า เอ็กซ์ สาม โอ้ my god เพื่อน ซานต้า เอ็กซ์ สาม มันมันใช่หรือเปล่าวะเฮ้ย โอ้โห อุ้ยคริสต์มาสเมอรี่เหรออันนี้ตัวมืดนะครับผมตัวมืดมาแล้วว่ะเฮ้ย โอเคโอเคตัวมืดมาว่ะ แต่มันไม่ใช่พูดอ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยพูดมาทุกตัวยกเว้นตัวที่ต้องการเวลิพูด โอเค ยังไม่หมดยังไม่จบเพื่อนเรายังไปกันต่อโบอืม หัวขโมย ยังไม่จบยังไม่หมด เราไปกันต่อเลยจังหวะนี้ อ้ายปวดหัวเว้ย ปวดหัวแล้วเนี่ย เบ๊ะนักโตขึ้นบราว โอ้ยหนัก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 จัดตอนนี้หนักจัดแล้วทีโดนหนักจัดจังหวะเนี้ยเพื่อน ผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจังหวะนี้ ฮึด เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมาตัวที่สามที่สี่แล้วผมจำไม่ได้แล้วแต่คือแม่งมาโหแต่ละล่าง ไม่เจ็ดดาวก็แปดดาวอะเอาจริงเลย เออเอาหน่อยเฮ้ย ไอ้ไม้อีก ไอ้ไม้เนี่ยตัวดีเลยไม้นี่ โอเคเราไปกันต่อนะครับผม โอเคเสกมาแบบนี้โคนี่พูดใช่ไหมโย ต่อไม้ลีโอนาร์ด very good โอเค ไอต่อไม้มาอีกชีวิตผมเนาะ โอเคไปกันต่อแล้วจังหวะนี้เหมือนโอ้ นาวิกโยธินเพื่อน โอ้ยจะหมดแล้วเพื่อนจะหมดแล้วจะหมดแล้วตายแล้วชีวิตผมจะหมดแล้วจะหมดแล้วแชมเปญ เพื่อนเอาดีๆหมดแล้วหรอ บ้าวะเนี่ย โห จี เอ็ม เล่นกันได้นะ จี เอ็ม นะ หูย โอ้โหเด็กน้อยโคนี่ที่กูเห็นนะคือสามคือสองตัวแล้วไอตัวนี้ <laughs> โอ้ย โอเคถ้าถ้าคือไม่มาผมไม่เอาเลยนะคนดูนะเออรอโคลาโบเลยถ้าไม่มา โอ้โหคนนั้นซื่อคนนั้นซื่อ เพราะว่าเราจะได้ดาวตกอีกไงเออขอแบบดาวตกสัก หมดเลยได้ปะหกสิบสองอันอะขอขอไอ้นี่หมดเลยหกร้อยยี่สิบตัวไปเลย <laughs> เออ โอ้โหพิโก้ลิมสะเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเราเราเอาใหม่ได้เราเอาใหม่ได้เว้ย เออเราเอาใหม่ได้เว้ยเพื่อนไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้เว้ย แต่ว่าขอหน่อย โอ้โหลูกเสือเมอรี่ ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้เพื่อนเราเอาใหม่ได้เรียบร้อยครับไม่มาเลยไม่เห็นวี่แววเลยแม้แต่ตัวเดียวไอดีหลัก หมดเติดก็ได้บินมาประมาณห้าตัวนะ รวมไอ้นั่นอีกคือได้สามตัวแต่ว่าถ้าได้แบบรวมเลยไอ้เนี่ยแม่งมาสามตัวเลยอะ โอ้โหไอ้แต่เบลล่าผมเห็นผมเหมือนเห็นลางๆว่ามันใช้ดีหรือเปล่าวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเออใครมันดีปะเออคนดูสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ไอ้ป่องเนี่ยแม่งมาแม่งมาสามตัวเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูบินก่อนว่าผมมีบินเท่าไหร่วะแสงมืดอะ แสงมืดแล้วก็ไปบิน ดูเว้ยโอ้โหแอลลี่บินอะไรแม่งมีแล้วเพื่อนเฮ้ยคือมีหมดแล้วเพื่อนอู้แต่ว่าไอไอไอตัวนี้มันว่องไวใช่ปะตัวนี้ไม่น่าจะดีนะเห็นคนดูบอกในเมนต์บอกว่ามันไม่ดีนะครับผม แต่แต่ว่า คือไอไอเบลล่าผมสนใจเบลล่าตอนเนี้ย แต่คือคือแป๊บนึง คือไอเบลล่ามันน่าดูอยู่นะมันน่ามันน่าน่าเล่นอยู่นะเบลล่า แต่คือมันสายพลังอ่ะเพื่อนคือมันสายพลังอ่ะแล้วแบบ ผมสนใจตัวนี้เออใครใครใคร ใครว่ามันเทพสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเออ อาจจะเฟี้ยวก็ได้นะครับผมโอเค <laughs> ก็ในคลิปนี้โดนว่ะเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าละกันนะครับผมทุกคน